ก่อนอื่นขอสวัสดีท่านผู้ชมครับมื้อนี้เป็นมื้อเข้าพรรษาครับมื้อแรก พามาชมเทียนเข้าพรรษา ของจังหวัดอุบลอุบลราชธานีครับสวยงามขนาด สวยงามอลังการเลย แต่ละองค์แต่ละรูป มีหลายครับมีหลาย งานช้างเลยงานนี้ ซ้ำอาคาร เกือบสองชั้นนะครับแต่ละ แต่ละชุดแต่ละชุด อ่าครับชมไป งานดีๆสวยๆก่อนจะเข้าพรรษาครับ ไปครับไป ไปครับซ้ำตึกกับสองชั้นสามชั้นครับ รถแรกรถสอง ครับ คนหลายครับปีนี้ปีก่อนปีก่อนๆคนบ่หลาย เพราะว่าเป็นช่วงโควิด ปีนี้มีคนแหน่ ตอนนี้ผมมาช่วงค่ำครับ เพราะว่าช่วงเช้าเขาแห่เขาแห่ไปแล้วรอบนึงเขาจะเหลืออีกรอบนึงช่วงบ่าย
มีอาการดังกล่าวเชิญเดินตรงมาที่หน่วยประชาสัมพันธ์
ครับ
สมุนไพรว่านเสน่ห์จันแดงเถาเอ็นอ่อนของเรา
อ๋อ
มีให้ท่านทากันฟรีๆนะคะ ห้านาทีเห็นผล เห็นผลภายในห้านาที
แต่ได้สวยขนาดเลย
ปวดหลังมากๆ ปวดขา
โอ้
มากๆ มันทรมานนะคะถ้ากำลังปวดอยู่
เทียนแท้ๆนะครับ ถือฝนบ่ได้
อย่าไปอายนะคะอายาเราค่ะมันไม่หายค่ะมาที่หน่วยประชาสัมพันธ์
โอ้ถือแดดบ่ได้ ถือแดดเป็นละลายเลย
สมุนไพรว่านเสน่ห์จันแดงเถาเอ็นอ่อน
ตามมากันละ
เรามีให้ท่านทากันฟรีๆนะคะ
ครับ
ห้านาทีเห็นผลค่ะ
อ่า
บางคนนั่งแต่ลุกไม่ไหว
สวยครับ
นั่งก็โอย
ลายสามลายสี่แล้ว
โอย มือกำไม่เข้าเท้าเหยียดไม่ออก
อันนี้จะเป็นลายที่สี่แล้วครับ
ปวดตามข้อ ปวดต้นคอ
ครับ โอ้
ปวดอยู่
คนกันหลาย
ว่านเสน่ห์จันแดงเถาเอ็นอ่อน
อ่าครับชมกันยาวๆวันนี้ชมกันยาวๆครึ่งชั่วโมงไปเลย เออ อ่า ไป ไปบุกเคย ใครบ่ได้มาด้วยตัวเองก็เบิ่งจาก ของบ่าวมุกนะครับ ไม่นำเสนอเลยเข้าพรรษา นะครับ คนหลายครับคนหลาย เป็น โอ้ครับ เออ วัดใต้ท่านี่ โอ้อะไรก็โดดเด่นหมดเลยครับ ที่เหลือง อันนี้ก็สวยครับ สวยแท้ สวยแท้สวยแท้ แกะลาย สวยงามขนาดนั้น น้ำหนักนี่เป็นตันครับ ครับ อ่านะครับ ตีกับสูงในใจครับตีงามครับ แกะได้ละเอียด อลังการเลย เบิ่งช้าๆครับเบิ่งช้าๆตัวนี้ว่าสะดุดตาตัวนี้น่าจะสวยงามแล้วครับเนี่ย นี่ครับสวยงามแล้ว ไผบริมาตอนเผาพรรษากัน จะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นออกพรรษา ออกพรรษาวันนี้จะน่าจะมีแฮน ครับ อันนี้คือไฮไลท์เลยครับ ไฮไลท์เลย นี่คือไฮไลท์ของงานเลย ครับ โอ้นี่ เทียนเหลืองครับขึงเหลือง งามครับพุทธเป็นพุทธครับ อ่า วัด สารพัดนึกของวัดสารพัดนึกครับตัวนี้ บอกเรื่องเล่าของ พญาครุฑและพระพุทธเจ้าครับ แต่บ่แน่ใจเป็น ส่วนบทไหน ของ พระพุทธเจ้าครับตัวนี้ อ่า อาจเป็นขบวนสุดท้ายใหญ่แล้ว ที่เหลือก็ จะเป็นงาน เอิ้นงานหยังอ่ะ ครับ ตัวนี้ก็เป็นคล้ายๆ ใส่ใบตองผูกกับ สาดครับ งานสาดงานใบตองแต่มีเทียนอันนี้เป็นชุดเล็ก ครับสวยงามเลย งานครับ นี่ครับงานจาก ใบตาลครับใบตาลไม้ไผ่สาน ขึ้นรวดขึ้นไล่ ครับโอ้ สวยงามครับ นี่เป็นนาง นาง ครับ ครับ ใครบ่เคยมาต้องหาโอกาสมาให้ได้ครับ งานเด่นจำจังหวัดอุบลครับอุบลราชธานี เขาขายของขายหยังก็มีหลาย การเข้าร้านผักร้าน นะครับเป็นจั่งใดครับ วัดเมืองเดช อันนี้เป็นของวัดเมืองเดชครับ อาจจะเป็นวัดน้อยเป็นวัดใหญ่ปานใด พญานาคเศียร อ๋อวัดแสนจักหน่อย ไปครับเข้างานใหม่ ยานี่มาข้าง ซ้ายออกมาข้างขวาครับผม เบิ่งด้านขวา รอบนี้จะให้พาเบิ่งช้าช้าครับ แต่ละ แต่ละอัน ครับ ไปช้าไปช้า ไปช้า
ระวังคนด้วย ระวังคนด้วย
นะครับ งามงามครับงามงาม งามครับ ยอดเลย ไปช้าๆครับ โอ้งามครับงามงามแรง เอาไปเลย ส้มกันช้าๆไล่สวย ครับ ส้มกันนะครับ ยอดเลย สาวก็หลายผู้บ่าวก็หลาย คนหลายครับปีนี้ ว่าปีติดโควิด ทุกปีติดโควิด แต่ปีนี้บ่ติดครับ ถ้าแม่นฟุตบอลก็โอเพนเลย ไปทุกที่ทุกคนทุกสถานที่
แต่ขนาด
ไปครับ ชมกันเลยครับ อ่า ย้อนเบื้องหลังแล้ว ครับ ชมกันจะช้า ซาซา ได้สาระ วัดพลแพน อันนี้ของวัดพลแพนครับ มาอยู่ไหน
นู่นโทรไปตั้งหลายรอบไม่รับสาย
นะ เออครับโอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย กดติดตามนะครับ